สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้ก็จะเป็นการนะครับอธิบายรายละเอียดของหนังสือทั้งสามเล่มนะครับคู่มือนักพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะหรือคู่มือนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับมันมีสามเวอร์ชันนะครับทุกคนสองเวอร์ชันนี้นะครับอันนี้เล่มหนึ่งเล่มสองใช่ไหมสองเวอร์ชันนี้นะครับเมื่อก่อนมันเป็นปกขาวเนื้อหาด้านในเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสั่งใหม่นะครับหลายคนทักมาถามบอกว่าเนื้อหาเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนปกนะเปลี่ยนโฉมเท่านั้นเองนะครับ อ่านะครับในความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไพ่ทาโร่นะหรือไพ่ยิปซีนะครับใครที่จะศึกษาแบบผังทำนายทั่วไปนะครับทำงานแบบใช้งานง่ายๆนะทำนายตนเองทำนายครอบครัวอะไรใดๆนะครับ เล่มหนึ่งจบ นะครับเล่มหนึ่งจบเลยนะมันจะมีสองแพ็กเกจก็คือหนังสืออย่างเดียวใช่ไหมครับกับหนังสือบวกไพ่นะครับนะ เนื้อหาด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนในเนื้อหาเล่มหนึ่งนะครับคลิปนี้ผมจะอธิบายละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวคนที่สับสนนะครับจะได้เคลียร์นะเนื้อหาเล่มหนึ่งทำความรู้จักกับไพ่เห็นไหมการอินพุตข้อมูลให้ไพ่ทาโร่อาถรรพ์ไพ่ทาโร่นะครับ มีอาถรรพ์อะไรยังไงไหมนะครับ ก็อธิบายไว้ให้ฟังหมดแล้วนะอธิบายไว้ให้อ่านหมดแล้วนะครับปัญหาไพ่บุคคลกับการทำนายนะสัญลักษณ์ทั้งสี่แทนลักษณะบุคคลธาตุทั้งสี่เมื่อเปรียบเทียบกับสิบสองราศีนะครับ ไพ่ประจำราศีเนาะบทที่สองจะเป็นเนื้อหาของนะครับ ความหมายไพ่นะจะประมาณนี้เลยนะครับมีรูปมี ภาพเล่าเรื่องว่าอย่างไรนะครับแล้วก็นิยามย่อมาเรื่องความรักการงานการเงินการเรียนครอบครัวเป็นอย่างไรนะครับนะฮะมีทุกหน้า ยกเว้นนะครับในหมวดของไพ่หมายเลขนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับไพ่ลำดับเลขเนี่ยลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามจะจำกัดความย่อๆเอาไว้ให้นะครับใน หมายเลขสามก็คือหนึ่งหน้าเนี่ยจะมีคำนิยามย่อๆเอาไว้ให้เพราะว่าส่วนใหญ่ไพ่พวกนี้นะครับใช้ทำนายประกอบใช่ไหมใช้ทำนายประกอบคำทำนายต่างๆแล้วก็ ห้ามุมมองนะอย่างตรงเนี้ยนะครับสามถ้วยเรื่องรักเห็นไหมงานเฉลิมฉลองให้กับความรักงานมั่นงานแต่งถ้าทายเรื่องงานงานเลี้ยงฉลองที่ทำงานทายเรื่องเรียนงานเลี้ยงรุ่นนะครับงานกีฬาสีงานโรงเรียนเรื่องเงินความยินดีกับผลประกอบการใช่ไหมเรื่องครอบครัวงานขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้านทำขวัญเด็กอันนี้นะครับจำกัดความย่อๆเอาไว้ให้นะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ง่ายดายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับท้ายเล่มนะครับแล้วก็มีผังไพ่ต่างๆนั่นแหละนะครับ ดังนั้นบทที่สองเป็นความหมายไพ่ทั้งหมดเลยเนาะ อ่า แล้วบทที่สามก็จะเป็นการใช้ผังไพ่ในสถานการณ์ต่างๆนะครับ การดูสถานการณ์รายวันหยิบไพ่สองใบสามใบทำอย่างไรใช่ไหมทำนาย Celtic Cross นะ แบบคำถามคำตอบเกือกม้าความรักเกณฑ์อายุชี้ทางรวยนะครับผังอันเนี้ยเอาไว้ให้ เรียนรู้นะครับเพราะว่าจริงๆไม่แนะนำให้ทายอะไรที่มันไกลๆมากอยู่แล้วนะครับอยากให้ครอบคลุมสถานการณ์ปัจจุบันอะไรที่มันตัดสินใจแล้วมีการวางแผนดำเนินงานอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนโปรเจกต์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแผนดำเนินงานปั๊บดวงมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ ผังทำนายครอบครัวผังเช็คสุขภาพเต่ามังกรผังนี้แนะนำนะครับแม่นยำพอสมควร ลีลาและตัวอย่างการอ่านไพ่เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ว่าอ่ะขึ้นผังดูรายวันแบบนี้อ่านประมาณไหน Celtic Cross อ่านประมาณไหนมีตัวอย่างการอ่านให้ด้วยไหมครับ เนาะ ครบทุกผังนั่นแหละนะฮะ แล้วก็จะมีประวัติไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคร่าวๆให้อ่านหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเทคนิคเพิ่มเติมการทั้งธาตุทั้งสี่เพื่อใช้ในการพยากรณ์การฝึกจิตผู้พยากรณ์เพื่อเปิดรับพลังธรรมชาติอะไรใดๆต่างๆนะ ความกังวลใจเรื่องความแม่นยำนะครับสามารถแก้ไขได้อย่างไรทายนิสัยพื้นฐานเจ้าชะตาด้วยเลขหนึ่งถึงเก้านะใช้หลักเลขศาสตร์ของเมืองนอกมาประกอบอ่ะนะครับ เนี่ยเล่มเดียวก็จบละนะครับ นะถ้าคุณจะศึกษาคร่าวๆนะ ทีนี้ถ้าจะต่อยอดล่ะต่อยอดต้องมาเล่มสอง คู่มือนักพยากรณ์สองนะครับไพ่ยิปซีชี้ทางรวย The Tarot Guide to Get Rich เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ในเวของการประกอบการการค้าทำธุรกิจโชคลาภเงินทองนั่นเองนะครับ ดูสารบัญที่มีอะไรกันบ้างมี อ่า ต้องกล่าวถึงแบบ ในเกณฑ์ที่เราจะมีโชคมีลาภได้นะเราต้องสะสมแต้มบุญอย่างไรหรือทำกิจกรรมทำอะไรแล้วจะมันจะช่วยเสริมบารมีเสริมวาสนานะเสริมโชคลาภให้กับเราเนาะอารัมภบทก็จะกล่าวถึงเรื่องนั้นนะสีกายาบทนะ นะครับการใช้ไพ่ทำนายทางเลือกธุรกิจและการลงทุนอ่า มีอะไรบ้างมีตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับการใช้ไพ่ทำนายกลุ่มเป้าหมายธุรกิจนะแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับการทำนายกลุ่มลูกค้าจากไพ่เจ็ดสิบแปดใบการใช้ไพ่ยิปซีเพิ่มโอกาสในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะทำอย่างไรนะครับ เรื่องเทวดาประจำตนนะก็เอามาเป็นคือน้อมนำความเชื่อมาให้ทำความเข้าใจพื้นฐานนะครับให้เข้าใจพื้นฐานแต่ไม่ได้ว่าให้ลงลึกหรือว่างมงายเกินไปนะ นะครับให้เข้าใจว่าเออบางทีมันอาจจะมี ความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอะไรใดๆแบบนั้นนะครับ ผังทำนายเกือกม้ากับคำถามว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีโชคลาภนะ ผังทำนายกงล้อแห่งโชคลาภนะครับ ไพ่ที่สื่อความหมายในเรื่องโชคลาภการงานการเงินมีอะไรบ้างนะผังไพ่แปดทิศนะทิศมงคลทิศนำโชคคืออะไรนะวิธีการนำเลขนำโชคประจำวันฮะวิธีการหาเลขนำโชคประจำวันนะ ผังกำลังเลขนำโชคหกสิบสี่ชุดเนาะเรื่องอันนี้เป็นศาสตร์ของตัวเลขนะครับมันก็แล้วแต่คุณจะไปใช้ในการเสี่ยงโชคนะครับ หรือจะไปใช้ในเรื่องของการ เลือกเกณฑ์อะไรใดๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับไพ่เสียยี่สิบใบเมื่อขึ้นตำแหน่งจุดบอดจุดเสียบนใบหน้าการทำนายจุดบอดจุดเสียบนใบหน้าอันนี้อ่านค่าพลังงานบนใบหน้าด้วยนะครับวิธีปรับแก้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีหัวข้อย่อยมากมายนะครับให้ไปเลือกอ่านกัน วิธีการปรับจุดบอดจุดเสียด้วยการปรับธาตุหนุนธาตุอะไรใดๆตารางธาตุประจำตัวเจ้าชะตาแบบตะวันตกแบบตะวันออกเป็นยังไงนะครับ หลักในการปรับธาตุหนุนธาตุคืออะไรนะครับตารางสรุปนะปรับธาตุหนุนธาตุนะแล้วก็ยังมีการตรวจในเรื่องของ จุดบอดจุดเสียของบ้านหรืออ่านพลังงานของบ้านสถานที่ทำงานอะไรได้อีกด้วยนะครับความหมายไพ่เจ็ดสิบแปดใบเพื่อทำนายบนตำแหน่งบ้านและใบหน้ากัน คือบางคนอาจจะคำนวณนะหาวิธีปรับแก้ยากก็เลยเอาตัวอย่างมาใส่เอาไว้ให้หมดเลยอันนี้เป็น หยิบไพ่ขึ้นมาเพื่อดู นะครับเกณฑ์ลูกค้าที่ จะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่คุณจะขายของทำธุรกิจอะไรใดๆก็ตาม นะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเนี่ยนะครับ อย่างไพ่ The Empress เงี้ยเป็นไพ่ธาตุดินความหมายดินแห่งความอุดมใดๆๆก็ตามเนาะ ถ้าไปขึ้นตำแหน่งหน้าผากเป็นยังไงขึ้นตำแหน่งคิ้วเป็นยังไงดวงตาจมูกแก้มปากคางจะเป็นเช่นไรนะถ้าขึ้นในตำแหน่งบ้านจะเป็นเช่นไรมีความสุขสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องปรับแก้อะไรเพียงแต่ต้องดูธาตุเจ้าของห้องว่าธาตุเป็นธาตุลมหรือไม่หากเป็นธาตุลมให้เพิ่มนะครับธาตุน้ำเข้าไปเพื่อเสริมพลังงานดีๆนะอาจจะเป็นรูปภาพ แม่น้ำทะเลหรืออะไรก็ได้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตู้ปลาหรืออะไรเงี้ย นะครับ เออแจกันดอกไม้ที่ใส่น้ำก็ได้เอาไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ว่ากันไปนะครับเป็นเรื่องของการปรับพลังงานหลายคนไปตีความนะบอกว่าเป็นไพ่ยิปซีกับฮวงจุ้ยไพ่ยิปซีกับโหงวเฮ้งผม อย่าไปขนาดนั้นนะครับมันคนละศาสตร์คนละตำรากันเราแค่เอาพลังงานเข้าไปสอดแทรกนะครับในตำแหน่งที่มันตรวจสอบพลังงานได้นะใบหน้าตรวจได้สถานที่บ้านนะครับกิจการต่างๆตรวจได้เท่านั้นเองนะครับใครเอาไปตีความแบบนั้นนะอย่าตีความตำราผมผิดๆแล้วไปเผยแพร่นะครับ มันคนละศาสตร์กันนะครับมันจะไม่ไม่มันจะไม่เหมาะนะครับใช้คำว่าตรวจธาตุตรวจพลังงานนะครับ อ่ะทีนี้มาเล่มสาม นะฮะ เล่มสามเนี่ยเป็นศาสตร์ทำนายระดับสูงอันนี้เข้าใจในเชิงจิตวิญญาณนะของคนที่ใช้ไพ่ในเชิงจิตวิญญาณนะครับจะมีการอ่าเรื่องอันเนี้ย มู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับศรัทธาและความเชื่อในศาสตร์พยากรณ์นะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมีเหตุผลรองรับอย่างไรและความเชื่อดั้งเดิมเป็นเช่นไรน้อมนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรอะไรยังไงนะบทบาทและหน้าที่ของคำถามและคำตอบนะครับอ่าหัวใจของการตั้งคำถามคำความเข้าใจทำคำ ทำความเข้าใจกับหน้าที่ของคำถาม พอดีพูดมาสองวันละแต่วันนี้ยังมีพลังมีเสียงนะไม่เป็นไร <laughs> ไปสอนมาสองวันที่เชียงใหม่ การอ่านไพ่แบบ positive negative นะครับ การสำรวจพฤติกรรมลูกดวงเพื่อตอบคำถามยกระดับการทำนายไพ่ทาโร่สู่การทำนายชั้นสูงนะไพ่ยิปซีกับบริบทของจิตสัมผัสระบบธาตุและพฤติกรรมของไพ่โอ้โหอันนี้ลึกเลยนะเล่มนี้ลึกซึ้งเลยนะครับบางมีบางท่านบอกว่า เอ่ออุ้ยทำไมขายแพงจังสองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยนะเล่มนี้นะ อันนี้มันสองสองหกห้านะครับยืนราคานี้มาตั้งนานละสองหกห้า สองหกห้า สองเก้าเก้าถ้าคุณซื้อสามเล่มเนี่ยมันจะแถมไพ่ไปด้วยนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับ บางช่องทางอาจจะเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวก็ลองจิ้มกันไปดูแล้วกันนะครับมีทุกช่องทางเลยนะครับแอปส้มแอปฟ้าแอปดำตอตออะไรใดๆมีหมดนะครับหรือว่าจะทักมาใน ใน บ้านเขียวบ้านฟ้านะครับได้หมดเลยนะ อ่ะตรงนี้นะครับ มีบางท่านบอกว่าเอ้ยทำไมขายแพงจังเอ้าทำไมขายไม่แถมไพ่มันแถมไม่ได้เพราะว่ามัน <laughs> คุณต้องมีไพ่อยู่แล้วนะครับเล่มนี้คุณต้องมีไพ่อยู่แล้วมันไม่ใช่มาแถมอย่างนี้แล้วคุณเอาไปอ่านอ่านไม่ได้ไม่รู้เรื่องนะครับ เนาะถ้าคุณจะซื้อแถมซื้อแบบบวกไพ่คุณต้องซื้อเล่มนี้นะครับเล่มหนึ่งนะครับพื้นฐาน นะครับอันนี้แถมไพ่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการยกระดับนักพยากรณ์หรือคนที่อ่านไพ่เป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนื้อหามันเชิงลึกเลยถ้าคุณอ่านไพ่ไม่เป็นจำไพ่เจ็ดสิบแปดไปไม่ได้คุณมาอ่านเล่มนี้งงตาแตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าสั่งไป นะ <laughs> อย่าสั่งไปเล่มเดียวๆนะครับ เอ่อถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วโอเคเอาไปอ่านต่อยอดได้นะครับมันจะทำทำให้เข้าใจในเชิงลึกเชิงจิตวิญญาณมากขึ้นแต่ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยนะครับไม่ต้องเอาไปนะเล่มนี้นะ ไม่แนะนำให้เอาไปเอาไปก็อ่านไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีมีท่านเดียวแหละนะครับที่เคยทักเข้ามาบอกว่าทำไมไม่แถมไพ่โอ้ตายแล้วขายของแบบนี้ได้ไงแล้วขายก็แพง เออหนังสือก็ธรรมดาธรรมดาแบบนี้หาซื้อที่ไหน ไปหาซื้อเถอะครับ <laughs> ไปหาซื้อนะ ผมเขียนเล่มนี้มันไม่มีใครเขียนในประเทศไทยเนี่ยผมเขียนอยู่คนเดียว เนื้อหาเชิงลึกแบบนี้ นะครับ นะแต่แต่แต่หลังจากผมเขียนผมไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ได้อวดอ้างตนเองแต่ว่ามันเป็นความเข้าใจเชิงลึกนะครับในศาสตร์เวทมนต์ศาสตร์พยากรณ์ความเข้าใจส่วนตัวเอามาถ่ายทอดไว้ให้เล่น ไว้ให้ใน <laughs> ไว้ให้ในเล่มนี้เออวันนี้ลวนๆนะ ไว้ให้ในเล่มนี้ทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากศึกษาเชิงลึกนะครับทำความเข้าใจไพ่ทาโร่แบบระดับลึกซึ้งนะการอ่านค่า พลังงานของไพ่การสื่อสารกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์การอะไรใดๆนะครับเรื่องของ เอ่อการตีความเรื่องของธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความเชื่อมโยงของไพ่ถ้ามีระบบธาตุแล้วมันคือไงนี่มันอยู่ในเล่มนี้นะครับมีตัวอย่างด้วยเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับ ผังไพ่แบบอัปเกรดด้วยนะ มีผังไพ่แบบอัปเกรดให้ด้วยแล้วก็การอ่านนะเชื่อมโยงเนี่ยมันจะลึกขึ้นนะครับ นะผัง Celtic Cross อัปเกรดอย่างเงี้ยมันจะลึกขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ทำความเข้าใจนะเล่มนี้จะค่อนข้างมีปัญหาบางคนสั่งไม่ไม่ทราบ นะ ไม่ทราบแล้วสั่งไปอ่านงงตาแตกเลยนะครับต้องมีพื้นฐานก่อนเพราะฉะนั้นยังไม่มีพื้นฐานอ่านเล่มนี้ นะมีไพ่ไม่มีไพ่มีไพ่อยู่แล้วหรือจะไปสั่งนะครับบางคนบอกว่าไพ่แท้ไพ่เทียม นะครับสั่งเลยของผมอะ เอามาแค่เสริมเฉยๆเมื่อก่อนผมไม่ได้ขายไพ่อยู่แล้วเพราะว่าสั่งสำรับแท้มาขายไม่ไหวมันแพงนะครับตรงนี้ผมเอามาเสริมเฉยๆนะเพราะฉะนั้นสองเล่มนี้รู้สึกโปรอยู่ที่สองเก้าเก้าประมาณนั้นนะครับขอค่าไพ่เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ถ้าสั่งสามเล่มผมแถมไพ่ให้ด้วยโอเคไหมนะครับ ส่วนใครพอที่จะเข้าใจเล่มนี้อยากจะต่อยอดเรื่องการเงินการงานนะครับโชคลาภเงินทองมาเล่มสองนะสองเล่มนี้ก็โอ้แน่นมากๆแล้วนะครับแต่จะเอาลึกขึ้นไปอีกอันนี้มันสำหรับนักพยากรณ์ที่ทำนายเป็นแล้วเอาเอาไปเพิ่มหรือจะสั่งไปเลยทั้งสามเล่มนะครับครบเซตไปเลยก็ได้แบบเนี้ยนะครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณอาจจะอ่านหนังสืออ่านตำราหลายๆเล่มนะครับอาจจะไม่เข้าใจคุณลองมาอ่านของผมดูนะครับอาจจะทำให้อ่าทำให้ทำให้อาจจะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับไพ่ทาโร่นะขออธิบายไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตะกุกตะกักตะแกกตะกกนะพอดี ใช้เสียงมาสองวันละเดี๋ยว สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับทักแชทมาสอบถามได้นะคอมเมนต์ถามไว้ก็ได้นะครับทุกคน